สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้ก็มาในเมนูแกงป่าหมูค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นเนื้อหมูที่มีติดเอ็นแล้วก็ติดมันด้วยค่ะอ่าแล้วก็มีวิธีการแกงยังไงนะคะ ที่จะให้แกงป่าของเราออกมาอร่อยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือมะเขือ วันนี้ใช้มะเขือเปราะแล้วก็ใช้เป็นมะเขือพวงค่ะ เราจะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที เพื่อที่จะให้เขาคายน้ำดำออกมาเวลาแกงแล้ว มะเขือก็จะไม่ดำค่ะ ต่อไปค่ะก็คือหน่อไม้ แล้วก็ใช้เป็นถั่วฝักยาว หน่อไม้ก็หั่นมาเป็นชิ้นเรียบร้อย ถั่วฝักยาวก็หั่นมาเป็นท่อน ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ส่วนปริมาณแอดมินจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ต่อไปก็คือใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ต่อไปค่ะก็ใช้เป็นพริกหยวกหรือว่าพริกชี้ฟ้าค่ะ ใช้อยู่ที่สามเม็ดหั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องแกง วันนี้ใช้เป็นเครื่องแกงภาคกลางค่ะ สะดวกซื้อก็ซื้อ สะดวกตำก็ตำค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากตำแอดมินจะทิ้งวิธีการตำไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ มาดูในส่วนของเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูแอดมินจะใช้เป็นเนื้อหมูในส่วนของที่มีติดเอ็นเล็กน้อย แล้วก็มีติดมันเล็กน้อยด้วยค่ะ แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไป ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ก็ให้ใส่น้ำน้อยๆไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพออย่างอื่นคายน้ำออกมาไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู ไม่ว่าจะเป็นผักต่างๆ น้ำของเราจะได้พอเหมาะพอดีค่ะ ไม่เจิ่งแล้วก็ไม่ท่วมจนเกินไปค่ะ เราก็ติดแก๊สติดไฟ ตั้งไฟไว้นะคะ ปิดฝาหม้อไว้ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ตัดมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆค่ะ น้ำแกงเดือดจัดๆแล้วเราจะเตรียมเป็นเนื้อหมูค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไป ปริมาณของเนื้อหมูก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กรัม หรือว่าครึ่งกิโลกรัมค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะเราก็จะตั้งไปสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้เนื้อหมูสุกค่ะ แล้วก็รวบรัดตัดภาพมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆ เราก็จะใส่มะเขือลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยถั่วฝักยาวแล้วก็หน่อไม้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะตั้งแกงไปเรื่อยๆ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สาม นาทีถึง ห้า นาทีค่ะ และต่อไปค่ะเราจะเตรียมปรุงรสชาติเลยค่ะ เราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา ต่อไปก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำตาลเดี๋ยวจะหวานจนเกินไปค่ะ หลักๆแล้วก็ปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ เค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก เดี๋ยวจะเค็มจนเกินไปค่ะ ตัดภาพมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆ เราก็ใส่เป็นพริกหยวก พริกชี้ฟ้าลงไปแล้วก็ตามด้วยใบกะเพราค่ะ และขั้นตอนนี้จะไม่ทิ้งไว้นานแล้วค่ะ ก็คือแค่ใบกะเพราสลดลงไปแล้วก็พริกหยวกพริกชี้ฟ้าก็เริ่มสุกนิดๆหน่อยๆก็พอค่ะ ทิ้งไว้ประมาณแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แกงของเราก็ได้แล้ว แล้วก็โอเคแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงป่าหมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ